นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนะมารังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนาละวะกมคมทัทธะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังท้าวคอคออิจอกกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุไสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคตมโน ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียา จินจายะทุทวะจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปัชลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปะยันโตอิทูปเทสวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิพุชเค นะสุทัตถหัตถังพรหมังวิสุทชุติมิธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคะละอัจฉทคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยยะนโรสปัญโย พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนะมารังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนาลวะกมคมทัทธะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคอคออิจอกกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุไสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคตมโน ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียา จินจายะทุทวะจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปัชลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปะยันโตอิทูปเทสวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรหมังวิสุทชุติมิธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัจฉทคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขัง อธิคเมยยะนโรสปัญโย พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนะมารังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนาลวะกมคมทัทธะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคอคออิจ กกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุไสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียาจินจายะทุทวะจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปะยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรหมังวิสุทชุติมิธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคะละอัจฉทคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยยะนโรสปัญโย พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมคลังอุทิตโครสเสนะมารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนาละวะกมคมทัทธะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังท้าวคอคออิจอกกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุไสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียาจินจายะทุทวะจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปะยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกคาหะทิฏฐิพุชเค นะสุทัตถหัตถังพรหมังวิสุทชุติมิธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคะละอัจฉทคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยยะนโรสปัญโย พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนะมารังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนาลวะกมคมทัทธะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังคาวคอคออิจอกกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุไสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคตมโน ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียา จินจายะทุทวะจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปัชลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปะยันโตอิทูปเทสวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรหมังวิสุทชุติมิธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัจฉทคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขัง อธิคเมยยะนโรสปัญโย พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนะมารังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนาลวะกมคมทัทธะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังคาวคอคออิจ กกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุไสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียาจินจายะทุตถวะจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปะยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรหมังวิสุทชุติมิธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคะละอัจฉทคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยยะนโรสปัญโย พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมคลังอุทิตโครสเสนะมารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนาละวะกมคมทัทธะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังท้าวคอคออิจอกกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุไสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียาจินจายะทุตถวะจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปะยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกคาหะทิฏฐิพุชเค นะสุทัฏฐหัตถังพรหมังวิสุทชุติมิธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคะละอัจฉทคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยยะนโรสปัญโย พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนะมารังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนาลวะกมคมทัทธะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคอคออิจอกกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุไสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคตมโน ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียา จินจายะทุทวะจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปัชลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปะยันโตอิทูปเทสวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรหมังวิสุทชุติมิธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัจฉทคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขัง อธิคเมยยะนโรสปัญโย พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนะมารังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนาลวะกมคมทัทธะยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคอคออิจ กกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตัมพุไสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตขะคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินียาจินจายะทุตถวะจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปะยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรหมังวิสุทชุติมิธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคะละอัจฉทคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยยะนโรสปัญโย